แชร์สนั่นลิซ่า แบล็คพิงค์ไม่ต่อสัญญาย้ายอยู่ค่ายครูไพบูลย์ค่ะ เชื่อว่าแฟนคลับชาวไทยและทั่วโลกต่างลุ้นและจับตาอนาคตของสาวลิซ่า แบล็คพิงค์ในเรื่องสัญญากับทางต้นสังกัด วาย จี Entertainment ที่ยังคงพูดคุยกันหาบทสรุปไม่ได้ ขณะเดียวกันก็มีข่าวเล่าลือออกมาสารพัดว่ามีบริษัทต่างประเทศยื่นข้อเสนอดึงลิซ่าไปร่วมงานด้วยค่าตอบแทนมหาศาล และมีแนวโน้มว่าลิซ่าจะเซ็นสัญญาโกอินเตอร์ล่าสุดมีเรื่องฮาชวนอมยิ้มในโลกออนไลน์ เมื่อเพจตลาดล่างอัปเกรด โพสต์ภาพลิซ่า แบล็คพิงค์กับครูไพบูลย์แสงเดือนที่มีข้อความระบุว่าเขาลือจากวงในลิซ่าไม่ต่อสัญญา วาย จี เพราะอยากกลับมาทำงานที่บ้านเกิดค่ายครูไพบูลย์ นอกจากนี้ยังเขียนแคปชั่นอีกไว้ว่าวงในเขาบอกมาค่ะ